กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เก็บข่าวเล่าเรื่องเมืองสุพรรณประจำเดือนเมษายน 2565 โดยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดและสวท.สุพรรณบุรีร่วมกันนำเสนอครับ
เริ่มกันที่ 4 เมษายน ที่โรงแรมเลิศธานี อำเภอเมืองสุพรรณบุรี นายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ โครงการขยายผลการพัฒนาจังหวัด 4.0 จังหวัดสุพรรณบุรี หรือ PMQA 4.0 พร้อมกับร่วมรับฟังการชี้แจงแนวทางในการดำเนินงาน และทิศทางของจังหวัดสุพรรณบุรี
4 เมษายนที่ห้องประชุมพลายแก้วศาลากลางจังหวัด นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยร่วมประชุมขับเคลื่อนและติดตามนโยบายของรัฐบาลและภารกิจสำคัญของกระทรวงมหาดไทยประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกลโดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน
4 เมษายน ที่วัดมะนาว ตำบลทับตีเหล็ก อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี นายนพฤทธิ์ สิริโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ได้เป็นประธานในพิธีบวงสรวง วางศิลาฤกษ์ รูปเหมือน องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช หล่อทองเหลือง หลั่งน้ำ ทักษิโณทก ขนาดใหญ่ โดยมีข้าราชการ พ่อค้า ประชาชน ร่วมพิธี
5 เมษายนที่องค์การบริหารส่วนตำบลบ่อสุพรรณอำเภอสองพี่น้อง นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off ขจัดความยากจนไปด้วยกันที่มีครัวเรือนเป้าหมายที่ต้องดำเนินการให้ความช่วยเหลือ 87 ครัวเรือน 8 ตำบลโดยจะมีทีมพี่เลี้ยงที่ดูแลครัวเรือนเป้าหมาย 24 ทีม
5 เมษายน ที่องค์การบริหารส่วนตำบลวัดดาว อำเภอบางปะมา นายปรีชาทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธี มอบถุงยังชีพแก่ราษฎร กลุ่มเปราะบาง และผู้ป่วยติดเตียง จำนวน 42 ราย พร้อมมอบเงินช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิต จากอุทกภัยจำนวน 2 ครอบครัว ครอบครัวละ 80,000 บาท จากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย สำนักนายกรัฐมนตรี
6 เมษายนที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรี นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดนำหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและภาคประชาชนร่วมงานรัฐพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์
ต่อจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสายสะพายประจำปี 2564 โดยมีข้าราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีเข้ารับพระราชทานสายสะพายชั้นปัทมาภรณ์มงกุฎไทยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน 9 ราย
6 เมษายน นายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ณ วัดบางสาม ตำบลบางตะเคียน อำเภอสองพี่น้อง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสาร่วมกิจกรรม
7 เมษายน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีไปประชุมและติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีณวิทยาลัยสารพัดช่างบรรหารแจ่มใสจังหวัดสุพรรณบุรีตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีโดยมีนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีให้การต้อนรับพร้อมบรรยายสรุปสถานการณ์วาตภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ต่อจากนั้นองคมนตรีได้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ราษฎรผู้ประสบวาตภัยจำนวน 594 ชุดไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในอำเภอ 8 อำเภอซึ่งเป็นตัวแทนราษฎรที่ประสบวาตภัย 603 ครัวเรือนและลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบวาตภัยในพื้นที่อำเภอดอนเจดีจำนวน 3 ครอบครัวที่ตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดี
7 เมษายนที่ห้องประชุมชั้น 4 อาคารเรียน 3 โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรี นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรนักเรียนผู้ที่สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรขั้นพื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 111 คน
7 เมษายน นายณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวอำเภอด่านช้างเข้าวัดสวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรมโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมกิจกรรมเข้าวัดทำวัดพฤหัสบดีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีในสถาบันหลักของชาติไทย
8 เมษายนที่บริเวณโบราณสถานวัดสนามชัย ตำบลสนามชัย อำเภอเมืองสุพรรณบุรี นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ส่วนราชการและประชาชนร่วมพิธีบวงสรวงโบราณสถานวัดสนามชัยประจำปี 2565 เพื่อบวงสรวงดวงพระวิญญาณสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรสและสมเด็จพระสุพรรณกัลยา
8 เมษายน นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ประชุมร่วมกับพลตรีปราดเปรื่อง โชติกเสถียร ราชองครักษ์ในพระองค์พร้อมคณะ เพื่อตรวจพื้นที่เตรียมการรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพ นายไวยพจน์เพชรสุพรรณศิลปินแห่งชาติ ณ เมรุวัดวังน้ำเย็น ตำบลวังน้ำเย็น อำเภอบางปลาม้า ในวันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคมนี้
8 เมษายนที่บริเวณหน้าว่าที่ว่าการอำเภอเมืองสุพรรณบุรี นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีปล่อยแถวระดมกำลังกวาดล้างอาชญากรรมช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 เพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและการรักษาความสงบเรียบร้อยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
9 เมษายน นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมตักบาตรทางน้ำ แต่งไทยใส่บาตรย้อนวิถีชาวพุทธ คนลุ่มน้ำท่าจีน ณ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรี วัดป่าเลไลวรวิหาร อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
11 เมษายนที่บริเวณปั๊มปตท.เลี่ยงเมืองนายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2565
12 เมษายน ที่ห้องประชุมพลายแก้ว ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธานประชุมศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2565 ซึ่งจังหวัดสุพรรณบุรีได้จัดประชุมเป็นประจำทุกวันตลอดช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง 3 ท่านเป็นประธานการประชุม
12 เมษายน 2565 นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยนางณภัสสรสุวรรณประทีปประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสุพรรณบุรีลงพื้นที่เยี่ยมเยือนและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำจุดตรวจจุดบริการและด่านชุมชนในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2565 ในจังหวัดสุพรรณบุรี
18 เมษายน ที่ห้องประชุมพลายแก้ว ศาลากลางจังหวัด นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ได้เป็นประธานปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2565 สำหรับ 7 วันของการรณรงค์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ ได้เกิดอุบัติเหตุ 37 ครั้ง บาดเจ็บ 35 ราย และเสียชีวิต 9 ราย
12 เมษายน 2565 เวลา 14:30 น.นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นางณภัสสรสุวรรณประทีปนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมให้การต้อนรับพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรี ในโอกาสเป็นประธานในพิธี ยกช่อฟ้าพระอุโบสถ และงานปิดทองประจำปี ณ วัดใหม่สิทธาวาส ตำบลยุ้งทลาย อำเภออู่ทอง
13 เมษายน ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีวัดป่าเรไรวรวิหาร นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานเปิดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์สรงน้ำหลวงพ่อโตทองคำจังหวัดสุพรรณบุรีประจำปี 2565
14 เมษายน ที่บริเวณสถานที่ประดิษฐานมณฑปแห่งใหม่ วัดบางสาม ตำบลบางตะเคียน อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธี ตอกเสาเข็ม โท เอก มณฑป พระครู เขมานุโยค หรือหลวงพ่อชุน บูชา โดยมีพุทธศาสนิกชนชาวตำบลบางตะเถน ตำบลบางเลน และตำบลบางตะเคียนจำนวนมากร่วมเป็นเจ้าภาพ
15 เมษายน ที่วัดหนองเพียน ตำบลบางงาม อำเภอศรีประจัน นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมทำบุญมหาสงกรานต์ปิดทองไหว้พระสรงน้ำ หลวงพ่อดำ หลวงพ่อขาว หลวงพ่อทันใจ พระศิวลี พระสังกัจจาย ห่มผ้าพระบรมสารีริกธาตุ พระธาตุเจดีย์ศรีสุวรรณ ประชารังสรรค์ และสรงน้ำพระ
16 เมษายน ที่หอประชุมอำเภอด่านช้าง นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานเปิดงานประเพณี แห่พระ ชักพระ สรงน้ำพระ ถวายบัวแดง หลวงพ่อนาคแดง และหลวงพ่อขุนด่าน ครั้งที่ 8 และประเพณีแห่พระ สรงน้ำพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดในอำเภอด่านช้าง
17 เมษายน ที่วัดสาลี อำเภอบางปลาม้า นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี กล่าวนมัสการเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ประธานในงานบูรพาจารย์ และพิธีทำบุญอายุวัฒนมงคล 68 ปี พระครูโสพลคุณาทาน เจ้าคณะอำเภอบางปลาม้า เจ้าอาวาสวัดสาลี ตำบลสาลี อำเภอบางปลาม้า
23 เมษายน ที่บริเวณอุทยานสัจจะและกตัญญูจังหวัดสุพรรณบุรี นายวราวุฒิศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นประธานในพิธี สักการะ วางพวงดอกไม้ เนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปี การถึงแก่อนิจกรรม พระท่านบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ 21 ของประเทศไทย พร้อมด้วยกลุ่มสมาชิกพรรคชาติไทยพัฒนา นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรี
ปิดท้ายกันที่ 25 เมษายน ที่บริเวณพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรีได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยในช่วงเช้านายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ ช่วงสายพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีผู้แทนพระองค์ ในรัฐพิธี วางพวงมาลาถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และช่วงเย็นเป็นพิธีเครื่องสังเวย บวงสรวง ดวงวิญญาณทหารไทยพม่าที่ล่วงลับไปแล้วกว่า 417 ปี โดยงานจะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23 ถึง 29 เมษายนนี้ ขอขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ